สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะมาพบกันกับรายการเส้นทางนักขายและดิฉันปูมินดานิตยาวัฒนะนะคะวันนี้วันแรกนะคะคงจะสังเกตว่าเราเจอกันผิดเวลาจากเดิมปกติเราเจอกันประมาณ2ทุ่มกว่าๆใช่ไหมคะแต่ว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปเวลาใหม่นะคะเซตเวลากันใหม่เลยค่ะตั้งแต่เวลาบ่าย3โมงถึง4โมงเย็น1ชั่วโมงเต็มๆนะคะกับเรื่องราวที่เราจะนำมาฝากกันเกี่ยวกับวงการงานขายในทุกๆรูปแบบเลยนะคะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างมีความเคลื่อนไหวมีอะไรอัปเดตนะคะหรือว่าที่สำคัญมีมาตรการอะไรใหม่ๆกฎหมายอะไรที่มาควบคุมเกี่ยวกับเรื่องของวงการงานขายในบ้านเราที่เราควรจะต้องรู้บ้างหรือเปล่าเนี่ยนะคะติดตามได้จากรายการของเราเป็นประจำนะคะช่วงนี้ค่ะช่วงแรกไปดูข่าวนักขายกันก่อนเลยนะคะกับความเคลื่อนไหวประจำสัปดาห์วงการนี้มีอะไรเกิดขึ้นบ้างค่ะ
บริษัท กรุงไทยแอกซ่าประกันชีวิต จำกัด มหาชน ผู้นำตลาดประกันชีวิตและสุขภาพ โดยคุณเดวิด โครูนิส ประธานกรรมการบริหาร รับมอบโล่ประกาศเกียรติคุณรางวัลสถานประกอบกิจการดีเด่นด้านการส่งเสริมการพัฒนาฝีมือแรงงาน ประจำปี 2556 จากนายจิรศักดิ์ สุคนธชาติ ปลัดกระทรวงแรงงานและสวัสดิการสังคม ซึ่งรางวัลดังกล่าวเป็นบทพิสูจน์ในการให้ความสำคัญด้านการพัฒนาบุคลากร ภายใต้แนวคิด บุคลากรคุณภาพ สร้างองค์กรที่ยิ่งใหญ่ ณ Challenger Impact เมืองทองธานีค่ะ
In terms of my feelings as CEO, just so proud that our company has won this award. The team has put in a lot of effort and a lot of hard work over the last few years. It's just not this year, but it's been a continuation of the development plans that we have in place.
บริษัท พรูเด็นเชียลประกันชีวิตประเทศไทย จำกัด มหาชน นำโดยมิสเตอร์บินายัก ดัตตา ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร มิสเตอร์อลัน เวสต์ ผู้อำนวยการบริหารการตลาด มิสเตอร์จอห์น แฟลนเดอร์ ผู้อำนวยการบริหารการเงิน และคุณวิกร ฐิติกวิน ผู้อำนวยการบริหารตัวแทน แถลงข่าวผลประกอบการดำเนินงานที่ยอดเยี่ยม สำหรับรอบปีบัญชีสิ้นสุดวันที่ 31 ธันวาคม 2556 โดยเบี้ยประกันภัยจากธุรกิจใหม่เติบโตเพิ่มขึ้น 160% เมื่อเปรียบเทียบกับปีที่ผ่านมาสู่ระดับ 6,000 ล้านบาท ปัจจัยสำคัญที่ส่งผลต่อการเติบโตของบริษัทอย่างโดดเด่น มาจากความสำเร็จของกลยุทธ์ที่มุ่งเน้นช่องทางการจัดจำหน่ายที่หลากหลาย รวมถึงกลยุทธ์ในการพัฒนาผลิตภัณฑ์และบริการที่เน้นความต้องการของลูกค้าเป็นสำคัญค่ะ
ขณะนี้เรามี ฝ่ายฝึกอบรมนะครับที่เรียกว่า Pru Academy มาช่วยในการ ทำการฝึกอบรมให้กับเรา ร่วมกับฝ่ายขาย ซึ่งขณะนี้เราได้นำฝ่ายขายที่มีความสามารถนะครับเข้ามาฝึกเป็นผู้ช่วยนะครับหรือเรียกว่าเป็น Facilitator นะครับในการที่จะมาช่วย สอนมาช่วยบรรยายให้กับฝ่ายขายในพื้นที่นะครับ ซึ่งคาดว่าในการทำงานขณะนี้การเติบโตที่รวดเร็วขณะนี้ก็จะทำให้เอเจนซี่เติบโตไปอย่างรวดเร็วนะครับ ขอบคุณครับ
สำนักงานคปภ.ร่วมมือกับสมาคมประกันชีวิตไทย สมาคมประกันวินาศภัยไทย และบริษัทกรุงไทยแอคซ่าประกันชีวิตจำกัดมหาชน จัดงานสัมมนา CEO Talk เรื่อง หลักการประกันภัยที่ยั่งยืน โดยได้รับเกียรติจากคุณประเวศ องอาจสิทธิกุล เลขาธิการสำนักงานคปภ.กล่าวเปิดงาน และฟังบรรยายเรื่องความรู้ทั่วไปเกี่ยวกับหลักการประกันภัยที่ยั่งยืน โดยมิสเตอร์บัส บาคานิ และเรื่องความสำคัญของหลักการประกันภัยที่ยั่งยืนสำหรับธุรกิจประกันภัย โดยมิสเตอร์เดวิด โครูนิส ประธานกรรมการบริหารกรุงไทยแอคซ่าประกันชีวิตจำกัดมหาชนค่ะ บริษัทวิริยะประกันภัยจำกัดมหาชน นำโดยคุณอานนท์โอภาสพิมลธรรม รองกรรมการผู้จัดการ พร้อมคณะผู้บริหาร จัดงานแถลงข่าวผลการดำเนินงานของปี 2556 มีเบี้ยประกันภัยรับรวม 33,983.11 ล้านบาท เติบโต 21% แบ่งเป็นประกันภัยภาคสมัครใจ 28,108.75 ล้านบาท ประกันภัยภาคบังคับ 2,831.06 ล้านบาท และนอนมอเตอร์ 3,043.3 ล้านบาทค่ะ